ให้นักเรียนใช้วิธีการหารยาว จริงๆ อันเนี้ยมันกลายเป็น square root แล้ว ครูไม่ต้องเขียนเหมือนรากที่ 2 ก็ได้ มันคือ square root ปกตินะคะ ไม่ใช่ square root มันคือเครื่องหมายหารยาวอะเครื่องหมายหารยาวแบบเนี้ยนักเรียน แต่ครูชอบติดเขียนเหมือน square root ไง 196 อันเนี้ยถ้าใครดูในเฉลยการบ้านพีทาโกรัสอะก็จะอาจจะงง เพราะว่าไม่เคยทำหรือไม่มีคนสอนวิธีทำนะคะ ทีนี้ครูก็เลยจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งว่าเวลาทำให้นักเรียนแบ่งตัวเลขออกเป็น 2 ชุด โดยการแบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้า ทำไมเราต้องทำแบบนี้ ถ้าตัวเลขเป็นเลขน้อยๆนักเรียนอย่างเช่นอะไรยกกำลังสองเราได้ 25 ก็คือเราก็ตอบได้เลยว่าเป็น 5 ถูกไหมคะ อย่างเช่นเขาถามว่าค่ารากที่ 2 ของ 25 คืออะไร นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าคือ 5 กับลบ5 แต่อันเนี้ยตัวเลขมันเยอะ ที่เราจะรู้ค่ารากที่ 2 โดยไม่ต้องตอบ โดยที่เราไม่ต้องไปทำวิธีการตั้งหารเนี่ย นักเรียนก็จะจำมาจากแม่สูตรคูณ ก็จะมีตั้งแต่แม่ 2 ถึง 12 มีอะไรบ้าง ก็มี 2กำลัง2 3กำลัง2 4กำลัง2ไล่มาเลยค่ะ 2กำลัง2ได้ 4 3กำลัง2ได้ 9 4กำลัง2ได้ 16 ไปจนถึง 12กำลัง2เป็นเท่าไหร่ 12กำลัง2นักเรียนก็จะได้ค่าออกมาเป็น 144 ดังนั้นเราท่องสูตรคูณกันถึงแค่แม่ 12 12 มากที่สุดคำตอบได้แค่ 144 แต่อันนี้เป็น 196 นะคะ ถ้าเราไม่มีตารางแม่สูตรคูณไปจนถึงแม่ 25 เราก็จะต้องมาใช้วิธีคิดโดยการหารยาวนี่แหละ อ่ะ ทีนี้ครูบอกว่าให้แบ่งตัวเลขออกเป็น 2 ชุด โดยการแบ่งจากข้างหลังก่อนนะคะ ต่อให้ตัวเลขจะมีจำนวน 4 ตัว 5 ตัวหรือ 6 ตัว นักเรียนต้องแบ่งออกมันเป็นอย่างละ 2 ชุด อันนี้มี 9 กับ 6 1 ชุด ชุดที่ 2 มีเลข 1 ตัวเดียว แบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้า แต่เวลาทำจากข้างหน้าไปข้างหลัง นี้นักเรียนมาดูตัวแรกคือเลข 1 อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 1 ถ้า 2 คูณกัน 2 ครั้ง 2กำลัง 2 เป็น 4 เกิน 1 ละ ดังนั้นอะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ 1 มีตัวเดียวก็คือ 1 คูณกัน 2 ครั้งได้ 1 ก็ใส่ 1 1 เอามาคูณกับ 1 ตรงนี้ 1 คูณ 1 ก็จะได้ 1 ใส่ 1 ข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วเอา 1 มาลบ 1 เหลือ 0 ดึงตัวเลขชุดหลังที่เป็นตัวเลขคู่ลงมา มี 9 กับมี 6 ดึงลงมาคู่กันเลยค่ะ 96 เสร็จแล้วให้นักเรียนหาตัวถัดไป ตรงนี้ค่ะ ว่านักเรียนจะต้องใส่เลขอะไรครูให้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน อันนี้การหาค่ารากที่2ใช้วิธีการหารยาวแต่ไม่ได้หารยาวปกตินะคะมันจะมีวิธีการหาแบบรากที่2อยู่ ก่อนที่เราจะไปหาว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรนักเรียนจะต้องเอาเลข2ไปคูณกับคำตอบตัวเลขที่หามาได้ค่ะ เอา2ไปคูณเสมอ กับคำตอบตัวแรกที่หามาได้2คูณ1ได้2เราจะมาแอบทดตรงนี้นะคะ อันนี้ครูแอบทดก่อน เอา2ตรงนี้ไปคูณ1ตัวแรกที่หาคำตอบมาได้ได้2ใส่2แล้วก็ใส่ช่องสี่เหลี่ยมข้างหลังเลข2กับข้างล่างด้วยค่ะ เพราะเราจะต้องเอา หาตัวไอ้สี่เหลี่ยมช่องว่างเนี่ยหมายความว่านักเรียนจะต้องหาตัวเลขมาคูณนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไรก็เลยใส่ช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกัน3ที่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หมายความว่าจะต้องเป็นตัวเลขเดียวกันตัวเลขไหนที่เอามาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมคูณกันเกิดจาก2แล้วก็เลขอะไรก็ไม่รู้ตำแหน่งเนี้ยคูณกันแล้วต้องได้96อ่ะ ลองคิดซิว่าอะไรคูณกัน ลงท้ายแล้วได้6บ้าง ถ้าครูใส่เลข2ตรงนี้2คูณ2จะลงท้ายด้วย4ถ้าครูใส่เลข1คูณ1ลงท้ายด้วย1ถ้าใส่เลข5 5คูณ5จะได้25ตรงนี้ครูจะกลายเป็นเลข5ทันทีดังนั้นนักเรียนดูวิธีการเดาตัวเลขลงท้ายด้วย6ครูก็เดาเลข4เพราะว่าถ้าเอา4คูณ4เนี่ยครูใส่เลข4ตรงนี้4คูณ4มันจะได้16นะคะลงท้ายด้วยเลข6ครูก็เลยเดาเลข4ไว้ก่อน4คูณ4เป็น16ใส่6ทด1 4 2 8ทดอีก1เป็น9นะคะดังนั้นมันจะได้96พอดี แสดงว่า ลบกันเหลือ0ลงตัวนะคะในช่องต้องเป็นเลข4ก็เอาเลข4ไปใส่ แค่นี้นะคะได้คำตอบแล้วคำตอบก็คือตัวเลขที่เราหามาจากการหารด้านบนนั่นเองดังนั้นข้อเนี้ย คำตอบของ196จะต้องตอบว่า14กับลบ14นะคะหมายความว่าถ้าเราเอา14ไปยกกำลังสอง เราจะได้196อ่ะต่อมา ข้อที่2เมื่อกี้ครูเช็คให้แล้วใน เครื่องคิดเลข 14คูณ14 ได้ 196 ข้อที่2นะคะเป็น 729 อาจจะแบบว่านักเรียนอาจจะแบบครูสอนตัวเลขน้อย แต่ทำไมการบ้านเป็นตัวเลขเยอะจังเลย ครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนทำวิธีไหนกันมา อาจจะไม่ได้หารมือหรืออาจจะไปใช้เครื่องคิดเลข นะคะ แต่อันเนี้ยเป็นวิธีที่ใช้มือในการคิด เพราะว่าตอนสอบนักเรียนใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้อยู่แล้วสถานการณ์ปกตินะ อ่ะ 729อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาไปตั้งหาร ไอการตั้งหารเนี่ยเป็นแค่วิธีที่เราแอบคิดนะคะ คำตอบสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้มาโชว์วิธีทำหรอก ดังนั้นเราจะคิดเละยังไงก็ได้แต่ว่า ให้มันรู้เรื่อง ตั้ง7ตั้ง2ตั้ง9แบ่งตัวเลข กล้องไม่โฟกัสอีกละ ให้แบ่งตัวเลขชุดหลังก่อน2ตัวก็คือ2กับ9แล้วค่อยมาแบ่งตัวเลขชุดหน้า เวลาแบ่งครูบอกแล้วว่าให้แบ่งอย่างละ2ตัว แบ่งจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ เราจะไม่แบ่ง7กับ2แล้วค่อยมาเหลือ9ไว้ เราจะแบ่งข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ดังนั้นแบ่ง2 9ก่อนแล้วค่อยมาแบ่ง7อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แรกเป็น7อะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้7เอาที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ไม่เกินด้วย1คูณกัน2ครั้งได้1 2คูณกัน2ครั้งได้4 3คูณกัน2ครั้งได้9ถ้าครูใช้3มันจะเกิน ดังนั้นครูใช้2ค่ะ2เอาลงมาคูณกับ2ตรงนี้ได้4ใส่4 7ลบ4เหลือ3แล้วดึงตัวเลขชุดหลังลงมาเป็นคู่ค่ะ มี2มี9ดึง2 9ลงมา329เสร็จแล้วเหมือนเดิมเราจะต้องไปหาตัวเลขปริศนาตรงนี้ ที่ใช้วิธีการสุ่ม อย่างมีเทคนิคสุ่มโดยการเดาตัวเลขแบบมีเทคนิคนะอ่ะ เราก็จะต้องไปทำช่องแอบคิด ว่า ก่อนที่เราจะเอาตัวเลขลงมาว่าตรงนี้เป็นเลขอะไรนะคะอย่าลืมเสมอว่ามันเป็นรากที่2ดังนั้นนักเรียนต้องเอา2ไปคูณกับตัวเลขตัวแรกก่อน เอา2ไปคูณกับคำตอบแรกที่ได้มาคือเลข2 2คูณ2เป็น4อย่างข้อเมื่อกี้ เราเอา2ไปคูณเลข1เพราะว่าคำตอบตัวแรกมันคือเลข1เห็นไหมคะข้างบน เราจะต้องเอา2มาคูณกับคำตอบตัวแรกเสมอซึ่งข้อนี้คำตอบตัวแรกมันเป็นเลข2นะคะ2คูณ2เป็น4ใส่ตรงนี้เป็น4แล้วก็ตามด้วย ช่องสี่เหลี่ยม2ช่อง สี่เหลี่ยม3ช่องนี้ต้องเป็นตัวเลขเดียวกันเท่านั้น แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณนะคะ ดังนั้นเราต้องมาหาละว่า อะไรตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไร คูณกันแล้วลงท้ายด้วยเลข9เราต้องหาตัวเลขมาคูณ40เท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้เป็นได้ตั้งแต่เลข0ถึง9เลยค่ะ ในช่องเนี่ย นักเรียนต้องเดาเลข0ถึง9เลขไหนอะที่จะเอามาคูณกัน2ครั้งแล้วได้ลงท้ายด้วยเลข9ก็มี ถ้าสมมติครูใช้5 5 5 25ลงท้ายด้วย5ไม่ได้อยู่แล้ว6 6 3 6ลงท้ายด้วย6 7 7 49อ่ะ อันนี้อ่ะมีสิทธิ์เป็นไปได้ ถ้าเอา7มาคูณ7มันจะได้49ดังนั้นครูถึงบอกว่าไอ้2ถึง12เนี่ยนักเรียนต้องไปดูว่าแต่ละตัวยกกำลัง2แล้วได้เท่าไหร่ควรจำเลย2 2 4 3 3 9 4 4 16 5 5 25 6 6 36 7 7 49เนี่ย8 8 64 9 9 81 10 10 100 11 11 121 12 12 144ตัวเลขเหล่านี้นักเรียนควรจะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราคิดได้เร็วขึ้นเยอะเลย อ่ะ ทีนี้ครูเลือกตัวนี้มา ครูเลือก7กำลัง2เพราะว่า7 7เป็น49ครูใส่7อันนี้ยังไม่ได้สรุปเอาไปใส่นี่นะคะ เพราะว่าทดลองคิดก่อนอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้7 7 49ใส่9ทด4บนตัวถัดไป7 4เท่าไหร่28 28บวกอีก4 32พอดี เห็นไหมได้329เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้หารได้ลงตัวนะคะ หารได้ลงตัวหมายความว่าเลข7ใช้ได้ เราสามารถหาตัวเลขนี้ หาตัวเลขใดมาคูณกันแล้วได้คำตอบเท่ากับตัวที่เรากำลังหาอยู่ได้ ข้อนี้ก็เลยใช้27ได้นะคะคำตอบ เวลาตอบก็ตอบค่ารากที่2มีทั้งบวกและลบ นักเรียนก็ตอบเป็น27กับลบ27เดี๋ยวครูจะลองเช็คจากเครื่องคิดเลข27คูณ27ก็จะได้เป็น279นะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันมีคำตอบทุกข้อนะนักเรียนที่ครูให้ไปเนี่ย อย่างเช่นข้อ 5 ข้อ 5 ก็จะเป็น 115 115 เนี่ยครูมองแล้วตอบได้เลยว่า มันไม่มีตัวไหนอะ คูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 115 เพราะอะไร เพราะจากตรงนี้ไงคะ จากตรงนี้เรามาถึงแม่ 10 10 คูณ 10 ได้ 100 11 คูณ 11 ได้ 121 เห็นไหมว่าตัวเลขมันข้ามเลย จาก 100 ไป 121 แล้วไป 144 ดังนั้น 100 ไป 121 มันข้าม 115 ไป นะคะ ดังนั้นแสดงว่าไม่มีจำนวนเต็มไหนคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 115 หรอก นะคะ แต่ว่าในกรณีที่เป็นเลขเยอะเราก็จะต้องมาคิด ซึ่งครูจะแสดงวิธีทำให้ดูโดยการหารเหมือนกัน ก็เอา 115 ตั้ง แบ่งตัวเลข 2 ชุดเหมือนเดิม 2 ตัวหลังก่อน แล้วค่อยมาเหลือตัวหน้า เสร็จแล้วเนี่ยก็ดูตัวหน้าเป็นเลข 1 นะคะ อะไรคูณกัน 2 ครั้งได้ 1 มีตัวเดียวก็คือ 1 อ่ะ 1 คูณ 1 ได้ 1 ลบกันเหลือ 0 ชัก 15 ลงมา เสร็จแล้วใส่สี่เหลี่ยมข้างบน เร็วไปไหมเนี่ย แล้วก็เอา 2 ลงมาคูณกับตัวแรกก็คือเลข 1 นักเรียน 2 คูณ 1 ได้ 2 เราจะต้องหาตัวในช่องสี่เหลี่ยมว่ามันมีไหม อะไรคูณกัน 2 ครั้ง ตัวเลขที่เหมือนกันคูณกัน 2 แล้วก็ต้องมีเลขข้างหลัง หมายความว่าไง หมายความว่าตัวเนี้ย ตัวเลขตรงเนี้ยเป็นได้ตั้งแต่ 20 ถึง 29 เลย เพราะข้างหน้าเป็นเลข 2 ข้างหลังเป็นเลข 0 ถึง 9 ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบเป็นไปได้คือ 20 ถึง 29 แต่สิ่งที่เรากำลังหาคือ 15 ซึ่งต่อให้มันเป็นเลข 0 นะนักเรียน เริ่มจากเลข 1 ก็ได้ 1 คูณ 1 ได้ 1 2 คูณ 1 ได้ 2 เริ่มจากตัวเลขน้อยอ่ะ มันยังได้ไป 21 แล้วอ่ะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยเลข 2 แล้วนะคะ ดังนั้นตรงเนี้ย มันเป็นแค่ 15 แต่เนี้ยมันขึ้นต้นด้วย 2 แล้ว ดังนั้นยิ่งคูณค่าก็ยิ่งเพิ่ม ดังหมายความว่ามันไม่มีตัวเลขไหนที่จะมาคูณ แล้วหาไปใส่ในช่องนี้ได้นะคะ มันทำต่อไม่ได้ ไม่มีค่าที่เอาไปหารแล้วได้ลงตัว ดังนั้นข้อนี้เวลาตอบ ไอ้ตัวเลขที่มันไม่สามารถหาได้เนี่ย ให้นักเรียนติดอะไรไว้ ติด square root นะคะ ไม่มีก็คือไม่มี ก็ตอบใส่ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น square root เนี่ยเป็นค่ารากที่ 2 ของตัวเลขจำนวนนั้นๆนะคะ เราก็เลยต้องใส่ root ไว้ เพราะว่ามันไม่มีเลขไหนที่เป็นจำนวนเต็มยกกำลัง2หรือเอาไปคูณกัน2ครั้ง แล้วได้คำตอบเป็น 115 ก็ต้องตอบติด root ไว้แบบนี้ ต่อมาเป็นข้อที่ 6 ข้อ 6 โจทย์เป็น9ส่วน49 เมื่อไหร่ที่นักเรียนเจอเป็นเศษส่วนก็ไม่ต้องตกใจ 9ส่วน49 นักเรียนสามารถคิดแยกได้เลย คิดแยกยังไง คิดแยกก็คือไปดูตัวบนก่อน อะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้9นี่ตอบได้เลยเนี่ย3คูณกัน2ครั้งได้9อะไรคูณกัน2ครั้งได้49ก็มี7คูณกัน2ครั้งได้49แต่เขาต้องการหาค่ารากที่2ค่ารากที่2หมายความว่าจะต้องมีเครื่องหมายกรณหรือที่ครูชอบเรียกว่า square root นั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราใส่กรณไปแล้ว แล้วเราเจอตัวเลขนั้นคูณกันอยู่2ครั้ง ครูบอกแล้วว่ามันจะสามารถดึงออกมาเป็นตัวเลขจำนวนเต็มได้1ตัวเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เจอตัวเลขยกกำลังสองอยู่ใน square root นักเรียนสามารถถอดรากที่2ออกมา แล้วเป็นตัวเลขนั้นตัวเดียวได้เลย เนี่ย ก็ถอดออกมาปกตินะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น3ส่วน7ต่อให้เป็นตัวเลขตัวอื่น แบบนี้ก็ได้ ต่อให้เป็นรูท56ยกกำลังสองหมายความว่ามันจะมี56 2ตัวถูกไหมคะ เกิดจากอะไร เกิดจากการที่ครูเอา56ไปคูณ56เคยเขียนให้ดูในการสอนครั้งที่แล้ว แต่ว่ามันเขียนยาก อาจจะเขียนด้วยมือแล้วนักเรียนเข้าใจกว่า56กำลังสองมันเกิดจากรูท56คูณกันภายใน56นั่นแหละ ดังนั้นถ้ามีการคูณแบบนี้นักเรียนสามารถเป็นสมบัติหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถแยกออกมาเป็นคนละรูทได้ ยังเป็นรากที่2เหมือนกันอยู่นะคะ แค่แบ่งออกมา แล้วเมื่อไหร่ที่รูทเจอกับรูทแล้วข้างในตัวเป็นตัวเลขตัวเดิม มันสามารถถอดให้ square root นั้นหายไปได้ กลายเป็นตัวเลขตัวเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วอยู่ในรูทสามารถถอดออกมาเป็นตัวเลขปกติตัวเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการกระจายแล้วก็สมบัติการคูณของ square root ด้วย อ่ะ หมดแล้วในส่วนของข้อที่1ต่อมาข้อที่2เขาบอกให้หาค่าของจำนวนต่อไปนี้ คำว่าหาค่านะคะ มันจะมีคำตอบเดียว หมายความว่าให้หาค่าคำตอบ ดังนั้นมันจะมีแค่คำตอบเดียว แต่ถ้าบอกว่าจงหาคำตอบทั้งหมด คำว่าทั้งหมดก็คืออาจจะมีได้หลายคำตอบ แต่ถ้าหาค่าแบบนี้นะคะ นักเรียนให้จำไว้ว่ามันจะมีแค่1คำตอบ ข้อที่1เนี่ย เป็น square root 625 แต่เมื่อกี้ข้อ 1 โจทย์ข้อ 1 ใหญ่บอกให้หารากที่ 2 คำว่ารากที่ 2 มันจะมีทั้งบวกและลบข้อ 6 ครูลืมตอบให้ ข้อ 6 ก็จะต้องตอบทั้งค่าบวกและค่าลบนะคะ ก็จะมี3ส่วน7แล้วก็ลบ3ส่วน7ด้วย คำว่ารากที่ 2 จะต้องมีทั้งค่ารากที่เป็นบวกแล้วก็ค่ารากที่เป็นลบ แต่ข้อนี้โจทย์เขาระบุมาชัดเจนว่าให้หาค่า ของ square root 625 ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ 625 แบ่งตัวเลข 2 ตัวหลัง แล้วก็ ตัวหน้า อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 6 ไม่มี มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ2คูณ2ถ้าครูใช้3 3คูณ3มันจะได้9นะคะ มันเกิน เอา2ลงมาคูณกับ2ได้4 6ลบ4เหลือ2ค่ะ เสร็จแล้วทำไง ดึงตัวเลขชุดหลังลงมาเลยค่ะ มี2ตัวก็ดึงมันมาทั้ง2ตัว คือ25แล้วก็เหมือนเดิมเราจะต้อง ใส่ ช่องนี้ไว้ แล้วทำไงต่อฮะ เอาเลข2มาคูณกับคำตอบตัวแรกค่ะ เอา2มาคูณคำตอบตัวแรก2คูณ2ได้4แอบคิด4ปุ๊บใส่ช่องข้างหลัง ต้องเอามาคูณกัน หาตัวเลขที่เหมือนกันมาคูณกัน แล้วลงท้ายด้วย5เลขที่เหมือนกันคูณกันแล้วลงท้ายด้วย5มีเลขเดียวคือเลข5ค่ะ เพราะว่า5คูณ5ได้25อันนี้เป็นเลขที่เดาง่ายนะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยเลข5 5 5เป็น25ใส่5ทด2 5 4 20ทดอีก2เป็น22ก็จะได้ลงตัวพอดีนะ อันนี้ก็ลบกันเหลือ0ดังนั้นตัวที่เราเลือกเนี่ยในช่องสี่เหลี่ยมต้องเป็นเลข5เหมือนกันนะคะ หมายความว่าคำตอบข้อนี้ก็เอาคำตอบมาจากการหารด้านบนนะคะ ก็ตอบว่า25ตัวเดียว เพราะว่า ค่ารากเขาไม่ได้ใส่ เครื่องหมายอะไรไม่ได้ใส่เครื่องหมายลบ แสดงว่าเนี่ยเป็นค่ารากบวกนะคะ ในที่ครูให้ทำมันก็มีข้อหนึ่งด้วยที่เป็นค่ารากลบ คือข้อที่5ข้อที่5โจทย์ก็คือ ค่ารากที่เป็นลบของ81ส่วนด้วย625เนี่ยเห็นไหม ที่ครูให้ทำข้อเนี้ยเพราะว่า625เราหาไปแล้วว่ามันได้คำตอบออกมาเป็น25ดังนั้น81เราตอบได้เลยค่ะ อะไรคูณกัน2ครั้งเราได้81มันมีอยู่ในแม่สูตรคูณก็คือเลข9ค่ะ9คูณ9ได้81เราจะได้9กำลัง2ส่วนด้วย25ยกกำลัง2คำตอบตรงนี้ได้25เพราะอะไรหมายความว่าถ้าเอา25ไปคูณกัน2ครั้งเราจะได้คำตอบออกมาเป็น 625 นะคะ ค่ารากที่ 2 อันนี้มันก็เหมือนประมาณว่า อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 625 ประมาณนั้นแหละ ก็คือ 25 นั่นเอง อ่ะ ตรงนี้ เราก็เลยหามาว่า 25 คูณกัน 2 ครั้งได้ 625 9 คูณกัน 2 ครั้งได้ 81 ติดรูทมันไว้ ใส่ลบ ครูบอกแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เจอตัวเลขยกกำลังสอง สามารถถอดออกจาก square root ได้เลย โดยที่มันไม่ต้องมี root ติดเลย ถอดออกมาได้เลย มันก็จะได้ 9 ส่วนด้วย 25 แต่ว่าค่ารากนี้เป็นค่ารากติดลบ เอาคำตอบมาก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องหมายลบให้มันนะคะ ก็ตอบเป็นลบ9ส่วน 25 เหมือนกันกับข้อที่ 7 ข้อที่ 7 เป็น square root 12 ส่วน 17 อ่ะ มีลบด้วย แต่มีลบอยู่ในวงเล็บ ลบ 12 ส่วนด้วย 17 ทั้งหมดยกกำลังสองครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นจำนวนติดลบ อย่างเช่น แอบคิดตรงนี้ ลบ3คูณกัน 2 ครั้ง ลบคูณลบเนี่ยมันจะได้บวก ถ้าลบ3คูณลบ3มันจะได้ 9 มันจะไม่ได้ลบ9นะคะ แต่ถ้านักเรียนคูณกัน อ่ะ ครูเพิ่มเลข2เข้ามา ลบ3คูณลบ3ได้9เอา9 9ที่เป็นบวกเนี่ย เอาไปคูณกับลบ2เจอลบตัวเดียว ทีเนี้ยนักเรียนจะได้9 2เป็น18แต่มีลบตัวเดียว นักเรียนต้องใส่ลบด้วย เพราะว่าถ้ามีจำนวนที่ติดลบคี่ตัวคำตอบจะออกมาติดลบ แต่ถ้ามีจำนวนที่ติดลบคู่ตัวคำตอบจะออกมาเป็นบวกนะคะ อันนี้ไงเนี่ย มันมี3ตัวเป็นติดลบ3ตัวเป็นจำนวนคี่ ดังนั้นคำตอบจะออกมาติดลบ แต่ถ้ามีแค่2ตัวเนี่ยเป็นจำนวนคู่นะคะ มีลบคู่ตัวคำตอบเลยออกมาเป็นบวก เหมือนกันอะถ้าครูคิดแค่เอา9ไปคูณกับลบ2มีจำนวนติดลบตัวเดียวเป็นจำนวนคี่ตัวนะคะคำตอบก็เลยจะออกมาติดลบ แต่ถ้าครูเอาลบ2ไปยกกำลัง4หมายความว่าลบ2คูณกัน4ครั้งจำนวนที่ติดลบเป็นจำนวนที่ติดลบเป็นจำนวนเลข4คือคี่จำนวนคู่ตัวนะคะจำนวนคู่ตัวคำตอบจะออกมาเป็นบวก2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น 16 เราไม่ได้เอา 4 มาคูณ 2 แล้วได้ 8 นะ 2 ยกกำลัง 4 หมายความว่า 2 คูณกัน 4 ครั้ง เอา 2 ตัวแรกก่อน 2 คูณ 2 ได้ 4 2 ตัวหลัง 2 คูณ 2 ได้ 4 เสร็จแล้วจับมาคูณกันอีกทีหนึ่ง 4 4 เป็น 16 นะคะ ดังนั้นเราสามารถดูจากเลขยกกำลังได้เลยว่ามันเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ติดลบยกกำลังด้วยเลขคู่คำตอบจะเป็นบวก ถ้าเมื่อไหร่ที่ติดลบยกกำลังเป็นเลขคี่คำตอบจะติดลบอย่างเช่น ลบ 3 ยกกำลัง 3 นักเรียนรู้แล้วว่าเนี่ยติดลบแล้วยกกำลังยังจะเป็นเลขคี่อีก ดังนั้นคำตอบออกมามีลบแน่ค่ะ 3 คูณ 3 เป็น 9 เอา 9 ไปคูณอีก 3 จะได้ 27 เห็นไหมคะ สามารถดูได้จากเลขคู่เลขคี่ได้เลยว่าคำตอบจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าเป็นเลขคู่คำตอบเป็นบวกนะคะ แต่ว่าถ้าติดลบแล้วยกกำลังคี่คำตอบจะเป็นลบ ข้อนี้เหมือนกัน เห็นไหมติดลบ แต่ว่ายกกำลังเป็นเลขคู่ ดังนั้น มันก็จะเท่ากับ คำตอบที่เป็นบวกนั่นแหละ ไม่ต้องมาคิดอะไรมาก ทีนี้ยกกำลังสองเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูบอกแล้วว่าเจออะไรที่ยกกำลังสองถอดออกมาจาก square root ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดมาก นะคะ เพราะ square root เนี่ยมันคือเหมือนกับถามเราว่าอะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้ตัวนี้ ดังนั้นการที่เราเอาตัวที่อยู่ใน square root แล้วยกกำลังสองเนี่ย นักเรียนถอดออกมาเป็นตัวเลขปกติได้เลย อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เนี่ย มองแล้วก็ตอบได้เลยเหมือนกันเนี่ย อธิบายไปหลายครั้งแล้วนะคะ 19 ยกกำลังสองมันก็คือ root 19 คูณ 19 มันก็คือ root 19 คูณกับ root 19 root เจอ root root หายไปตอบ 19 ได้เลย แค่นี้นะคะ เนี่ย พวกนี้คือคำตอบทั้งหมด ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นข้อที่ครูไม่ได้ให้การบ้านไป อย่างเช่น เป็นทศนิยมครูไม่ได้สอนเนี่ย ครูก็เลยไม่ได้ให้ 0 จุดจะหมดเวลาแล้วนักเรียน 0.0036 ใส่ลบไปด้วย ข้อนี้นะคะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ ยังไม่ต้องไปดูลบอะไรทั้งสิ้น ดูใน square root ก่อน 0.0036 ถ้าครูจะแปลงทศนิยมให้กลายมาเป็นเศษส่วน ครูจะได้ 36 ส่วนด้วย อันนี้กี่ตำแหน่งเนี่ย ข้างหลังจุดทศนิยมมีตัวเลข 4 ตัว แสดงว่า 4 ตำแหน่ง ส่วนต้องเป็น 10,000 นะคะ ถ้า 3 ตำแหน่งเป็น 1,000 4 ตำแหน่งก็จะ 10,000 มีตัวเลข 4 ตัว 0 ก็ต้องมี 4 ตัว 1 2 3 4 อ่ะ 36 ส่วน 10,000 ทีนี้ 36 ส่วน 10,000 เนี่ย อะไรคูณกัน 2 ครั้งแล้วได้ 36 ก็คือ 6 กำลัง 2 ได้ 36 อะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้ 10,000 ถ้า 10 คูณกัน2ครั้ง 10 คูณ 10 ได้ 100 ดังนั้นถ้าครูเอา 100 คูณ 100 จะได้ 10,000 นะคะ มี 0 4 ตัว ก็จะได้ 0 ออกมา 4 ตัว แสดงว่า 100 ยกกำลัง2ได้ 10,000 จากตรงนี้ 10,000 ก็จะกลายมาเป็น 100 ยกกำลัง2มียกกำลังสองเหมือนกัน ครูสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตา ให้กลายมาเป็น 6 ส่วน 100 ทั้งหมด ยกกำลังสองได้ ยกกำลังสองเหมือนกันนะคะ ครูดึงยกกำลังสองออกไปข้างนอกเลย อ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบของข้อนี้ เจอยกกำลังสองเสร็จแล้วปุ๊บ ถอดออกมาได้เลย มันก็จะได้เป็น6ส่วน100 6ส่วน100คืออะไรล่ะ นักเรียนแปลงกลับไปเป็นทศนิยมสิ ได้กี่ตำแหน่ง มี0ส่วนตัว2ตัวก็ได้เป็น2ตำแหน่ง ใส่6ตำแหน่งที่1ใส่0ตำแหน่งที่2อ่ะครบละ ใส่จุดเติม0มันก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 0.06 หมายความว่าข้อนี้ลบ 0.0036 นักเรียนมีลบหน้า square root นักเรียนก็ต้องใส่คำตอบที่เป็นลบด้วยนะคะ แสดงว่าต้องตอบลบ 0.06 ประมาณนี้ อ่ะ วันนี้ก็เอาเฉลยการบ้านไปอย่างเดียว แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีการบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องมารับ ใบงานในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะให้ใบงานไปด้วย แล้วก็แบบฝึกหัดแจกไปแล้ว จะพยายามดูแบบฝึกหัดให้ แล้วก็ใบงานด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะเอามาเฉลยแบบเนี้ย เรียนครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีนัดเฉลย ไอ้กรณีที่ครูคิดว่าครูอธิบายในคอมแล้วนักเรียนไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่ามันเขียนยากเนี่ย เขียนด้วยมือเราจะถนัดกว่านะคะ อ่ะโอเคสำหรับใบนี้เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปลงกลุ่มไว้เผื่อใครอาจจะอยากดู แต่มันจะค่อนข้างเละหน่อยถ้าไม่ได้ฟังในเนี้ยอาจจะงง อ่ะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ